โอ้โห ข้อความเข้าเพียบเลย เฮ้ยแป๊ก มีสัญญาณโทรศัพท์แล้วเว้ย
อ้าวเฮ้ยแต่ไม่เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยทำไมวะ
ก็ตัวเราอยู่ที่นี่อ่ะใจเราก็อยู่ที่นี่ดิวะ
เพื่อน หนึ่งในองค์ประกอบแห่งความสุขของชีวิตผม บางเวลาเพื่อนทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เพื่อนร่วมทาง หรือเพื่อนร่วมโลก ล้วนแล้วแต่ทำให้เราเกิดความสุข ซึ่งเริ่มเบ่งบานออกจากพื้นที่เล็กๆขนาดเท่ากำปั้นที่เราเรียกกันว่าหัวใจ ความสุขที่เกิดจากใจที่ดีๆ ใจที่พอดี ใจที่มีใจให้กันและกัน ใจที่เต้นตามจังหวะของธรรมชาติ ความสุขที่ผมขอนิยามให้มันว่า ความสุขแบบเดิมๆ ความสุขแบบใหม่ ถามหากันไปทำไมค้นหากันไปทำไม ความสุขไม่มีข้อแม้ความสุขไม่มีเงื่อนไขความสุขยังอยู่อย่างนี้เรื่อยไป อยู่ตรงที่ไหนใครๆก็รู้อยู่ในคลองในคูอยู่ในตัวทากอยู่ในรองเท้าอยู่กับดวงดาวบนฟ้าอยู่กับหมู่ปลาในน้ำอยู่กับฝูงลิงกับปลิงลำๆอยู่ที่คนนี้ อยู่ที่คนนั้นความสุขมันอยู่ที่ไหนกันความสุขอยู่ที่หัวใจ ที่เรามีความสุขอยู่ตรงที่เดิมเริ่มตรงหัวใจที่พอดี ความสุขอยู่ที่หัวใจ ที่เรามี